การเลือกตั้งสนามอบต.ในจังหวัดแพร่ครั้งนี้เป็นความคาดหวังของประชาชนที่จะได้นักการเมืองที่ดีมาทำหน้าที่มีประชาชนที่เป็นนักพัฒนาหลายคนพากันลงสนามเลือกตั้งเป็นทางเลือกให้กับประชาชนในพื้นที่แต่ดูเหมือนว่า พวกเขาจะกังวลอยู่กับกลุ่มการเมืองใหญ่ๆที่มักใช้เงินซื้อเสียง เพื่อเดินเข้าสู่อำนาจ อย่างไรก็ตาม ยังมีคนที่พยายามสร้างบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งที่โปร่งใสสร้างบรรยากาศใหม่ประชาธิปไตยท้องถิ่น เกษตรกรเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนในจังหวัดแพร่มองว่านักการเมือง ลงสนามเลือกตั้งในครั้งนี้ควรเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางในการสร้างนโยบายออกมาหาเสียงเพราะจะทำให้เมื่อเข้าไปสู่การทำหน้าที่แล้วจะทำงานได้ตรงความต้องการของประชาชน จะเป็นฐานสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นที่ผ่านมานักการเมืองฝันเอาเองในการสร้างนโยบาย
เลือกตั้งอบตความคาดหวังคือต้องการให้คนที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนเนี่ยเข้าถึงประชาชนเพื่อจะพัฒนาทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือความหวังคาดหวังว่าคนรุ่นใหม่ด้วยใหญ่คนรุ่นใหม่เข้ามา คนรุ่นเก่าก็ผ่องถ่ายไป เขาจะได้พัฒนาบ้านพัฒนาเมืองในสิ่งที่ถูกต้อง รวมทั้งการตรวจสอบสิ่งที่เราเคยเจอในอดีตคือเรื่องคอร์รัปชัน ให้เขาตรวจสอบว่า มันจะเป็นความเป็นธรรมและสร้างความเป็นธรรมให้อยู่ในสังคม งบประมาณทุกส่วนอยากให้ลงสู่ประชาชนมากที่สุด